Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cup.
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นกันดูสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ซัปโปโรเปิดบ้านเสมอกับคาชิม่า แอนท์เลอร์ไป สอง ประตูต่อ สอง ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าชนาธิปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ หากเทียบกับในเกมก่อนๆที่ผ่านมาจนแฟนบอลของคาชิม่าเอง ต่างก็ออกมาชื่นชมฟอร์มของเจ้าตัวกันอย่างมากมายเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพวกเขาจะพูดถึงเจ้าเจยังไงกันบ้าง เราไปติดตามกันนะครับ ถ้าคุณไม่รีบที่จะหยุดชนาธิปเราอาจจะเสร็จแน่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนาธิปเจาะแผงหลังได้น่ากลัวมาก ส่วนท่านนี้นะครับบอกว่า ชนาธิปเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆ แม้จะตัวเล็กแต่ก็ไม่ได้ล้มลงง่ายๆ นับว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว คอมเมนต์ถัดมานะครับ เราไม่สามารถที่จะหยุดชนาธิปได้เลย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ ผมอยากจะเอาโซมะโดอิไปแลกกับชนาธิป คอมเมนต์ถัดมานะครับ เป็นไปตามที่คาดไว้ชนาธิปจัดเต็มมาเลยทีเดียว ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ชนาธิปน่ากลัวจริงๆ คอมเมนต์ที่แปดนะครับ ชนาธิปมันเก่งไม่สามารถหยุดมันได้จริงๆ คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ผมค่อนข้างรู้สึกกลัวชนาธิปมาก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ ชนาธิปพาบอลไปกับเท้าได้ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ช่วยหยุดชนาธิปให้ได้นะเว้ยเฮ้ย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชนาธิปเฉียบคมและน่ากลัวมาก ส่วนท่านนี้เป็นแฟนบอลของอุระวะนะครับ ดูเหมือนว่าชนาธิปจะเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี้เป็นแฟนบอลของทีมอื่นๆนะครับ ชนาธิปวันนี้ดูจะโชว์ฟอร์มได้เด็ดดวงจริงๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบห้านะครับ ถ้าเล่นแบบนี้ย้ายมาทีมผมไหมชนาธิป ไม่รู้ว่าทีมไหนเหมือนกันนะครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนาธิปเป็นผู้เล่นที่เจ๋งมากในเกมนี้ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า วันนี้ชนาธิปเล่นดีจริงๆ คอมเมนต์ที่สิบแปดนะครับ ฟอร์มของชนาธิปวันนี้มันน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ที่สิบเก้านะครับ ชนาธิปไอ้เจ้าผึ้งน้อย เราต้องระวังเดี๋ยวมันต่อยเอา ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ยี่สิบนะครับ คือผมอยากจะได้ชนาธิปกับคาเนโกะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เกมนี้ชนาธิปโชว์ฟอร์มได้ดีเฉยเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ วันนี้ชนาธิปเล่นได้ดีและขยันวิ่ง เสียดายที่ครึ่งหลังเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเน้นการโยนมากเกินไป นั่นจึงทำให้เขาไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นัก จากช่วงนาทีที่เจ็ดสิบห้าเป็นต้นมา ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ผมค่อนข้างรู้สึกทึ่งกับการเคลื่อนที่ของชนาธิปในวันนี้ เขาขยันวิ่งและมีจังหวะที่ได้กระชากเลี้ยงบอล คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดูเหมือนว่าชนาธิปจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาแล้ว ในแบบที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ต้องใช้ถึง สาม คนเลยทีเดียวในการขโมยบอลจากชนาธิป คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนาธิปของผมกำลังเอาชนะผู้เล่นถึง สาม คนด้วยกัน ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ชนาธิปวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา ทำไมมันถึงเปลี่ยนไปมากจริงๆ เมื่อเทียบกับเกมก่อนๆ วันนี้มีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ การกลับมาของชนาธิปมัน perfect ช่วยรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ให้ตลอดเหมือนกับปี สองพันสิบแปด ด้วยนะ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ พลังของชนาธิปวันนี้เหลือเฟือจริงๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สามสิบ นะครับ เสียดายลูกที่แตะเข้าในแต่ยิงข้ามคาน ธรรมดาแล้วลูกแบบนี้ชนาธิปไม่น่าจะพลาดขนาดนี้นะ อย่างมากก็แค่ชนคาน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในช่วงท้ายเกมชนาธิปดูค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ในวันนี้การเคลื่อนไหวของชนาธิปมันดีมากๆ ดูไม่ต่างจากการไล่ลำเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ความเฉียบคมและสเต็ปการเลี้ยงบอลอันแพรวๆของชนาธิปมันกลับมาแล้ว ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายนะครับ หากว่าคาชิม่าจะเสริมทีมเบอร์ สิบแปด ของซัปโปโรนักเตะคนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ ที่ได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของชนาธิปในเกมล่าสุดที่พบกับคาชิม่าก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกนะครับ ว่าแต่ FC มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Feel with the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet spice. Made a love potion for you. Little sweet spice.
Made a love potion for you. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, oh, oh. Feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet and spice. Made a love potion for you. Hey, yeah. Yeah. Made a love potion for you. Feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. Feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine.